สวัสดีครับทุกคนพบกับอาหารสมองดีๆนะครับ สมองเศรษฐีกับโอปป้าอิสานนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงประเด็นนะครับที่เรียกว่าอย่าล้มเหลวซ้ำซากครับ จริงๆแล้วในความผิดพลาดล้มเหลวนะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราทุกคนเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เรียนรู้จากความผิดพลาด feedback จากความผิดพลาด และออกจากความผิดพลาดให้เร็วที่สุดครับ ความผิดพลาดเนี่ยเป็นบทเรียนที่ดีก็จริง แต่เราไม่ต้องอยู่ตรงนั้นนานๆก็ได้ รีบเรียนรู้ทำความเข้าใจตระหนักรู้ และรีบออกจากมันครับ จำไว้เลยว่าเราไม่จำเป็นต้องผิดพลาด ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วก็ล้มเหลวโดยไม่จำเป็นก็ได้ หากเราเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องเก่า และหาวิธีรับมือกับเรื่องเดิมที่อาจจะเกิดขึ้น หรือว่าเป็นวิธีรับมือกับเรื่องใหม่ๆนะครับ โดยการที่เราเนี่ยเรียนรู้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จ เรียนรู้ความผิดพลาดล้มเหลวจากคนที่เขาสำเร็จก่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยล้มเหลวโดยไม่จำเป็นนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเสียเวลาไปทั้งชีวิต เสียเวลาโดยไม่จำเป็น และสิ่งที่เสียเวลามากที่สุดนะครับก็คือ การผิดพลาดเรื่องเดิมซ้ำๆครับ โดยไม่ยอมเรียนรู้และแก้ไขมัน คนที่ใช้ชีวิตแบบเป็นเหยื่อนะครับ เวลามีปัญหาและล้มเหลวเนี่ย เวลามีเรื่องที่มันไม่โอเคนะครับ มักจะโทษคนอื่นครับ เขาจะมองหาแค่ว่าฉันถูกเขาผิด และเขาก็จะมองหาเหตุผลสนับสนุน มองหาพวกครับว่าจะมีใครเข้าข้างฉัน เห็นด้วยกับฉันที่ฉันถูกหรือเปล่าเนี่ย คุณทำให้ตัวเองพอใจครับ แต่คุณไม่รู้ว่านั่นคือแฟ้มของความโกรธและเกลียด คุณจะใช้แฟ้มนี้ไปหาเงินได้อย่างไรกัน นั่นแหละครับ เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆ มันจะเหมือนกับคลื่นใต้น้ำที่ทำให้คุณเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรครับ แต่ก็ทำให้คุณเจ็บปวดในระยะยาวเรื่องการเงินครับ หรือว่าเรื่องของการประสบความสำเร็จ หากเราอยากจะรวยและประสบความสำเร็จ มันจะไม่มีว่าคนนั้นถูกคนนี้ผิด การรวยขึ้นไม่ได้แปลว่าคนนั้นเนี่ยไม่ดีนะครับ เพราะว่าคนรวยที่เป็นคนดีก็มี คนจนเป็นคนที่ไม่ดีก็มีครับ เพราะฉะนั้นเงินน่ะมันไม่ได้สะท้อนอะไรบางอย่าง แต่พฤติกรรมของคนต่างหากที่มันสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าผิดพลาดเรื่องเดิมซ้ำๆ ให้เรียนรู้และ feedback กับมัน มีอะไรที่ฉันทำให้ดีขึ้นบ้าง มีอะไรที่ฉันเนี่ยจะเป็นทักษะที่ดีในการรับมือกับเรื่องข้างหน้าในอนาคตได้ หรือถ้าเกิดเรื่องเดิมซ้ำๆเนี่ยฉันจะรับมือได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมองหาบทเรียนและ feedback มากกว่า คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีทักษะในการรับมือดีครับ และนั่นเป็นหนึ่งในทักษะของคนที่เขาประสบความสำเร็จด้วย อย่าล้มเหลวซ้ำซากแล้วคุณจะรวยครับ โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ